แต่งโตให้งามส่ำใดผัวจั่งสิฮักจั่งสิหลง แต้มปากด้วยสีแบบใดผัวจั่งสิฮักจั่งสิหลงค่ะพี่น้อง สวัสดีผู้เฒ่าผู้แก่ผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวทุกๆคนมาพบมาพ้อกันอีกแล้วจ้า ช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้ก็มาสปอยคือเก่าจ้ามีชื่อเรื่องว่าโฉมโฉดในตอนที่1พี่เลี้ยงคนใหม่ เรื่องราวก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อกลางดึกกลางคืนค่ะพี่น้องคะฝนก็ตกฟ้าก็เหลี่ยมพับๆตามืดตามัวเป็นตาย้านตาย้าน มีผู้หญิงผู้หนึ่งค่ะพาสายฝนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากหมออาจารีค่ะ เสียงเคาะประตูดังเติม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 จนหมอเองก็เหลียวเบิ่งนาฬิกาป๊าดดึกดื่นเที่ยงคืนปานนี้ผู้ใดมาเคาะประตูค่ะ หมอเองก็ทนกับความเคาะประตูบ่ไหวเสียงมาดังแฮงพี่น้องก็เลยเปิดประตูมาเบิ่งก็เห็นผู้หญิงผู้หนึ่งค่ะ ยืนเลือดไหล กำลังตกเลือดอยู่เลย เสียงนั้นก็บอกว่าเจ้าน่ะเป็นคนฆ่าลูกข้อยว่าซั่น หมอลี่เองก็ตกใจหลายพี่น้อง โอ๊ยบ่แม่นบ่แม่นจนปวดหัวซั่นเด้ตื่นขึ้นมาอีกเทื่อนึงบ่าย 3ค่ะพี่น้องค่ะป้านวลเองก็เป็นคนปลุกให้ตื่นป๊าดข้อยฝันเอง เป็นตาย้านค่ะข้อยฝันนี่ว่าซั่นพอแต่หมอลี่ตื่นขึ้นมานี่ก็ฟ้าวเฮ็ดเค้กเด้มื้อนี้เป็นวันเกิดผัวลาวพี่น้อง คือหมอวันพิชัยนั่นล่ะหมอเลาเป็นหมอจิตแพทย์พี่น้องก็จักสิเฮ็ดจั่งใดหมอเองก็ฟ้าวเฮ็ดเค้กคือกันล่ะ ส่วนของหมอวันเองกำลังตรวจคนไข้คนไข้ผู้นั้นก็งามงามปะติโท ในส่วนของหมอลี่เองก็เลยโทรไปหาสจีเลขาหมอนั่นละบอกว่าให้ถ่วงเวลาไว้ข่อยแน่ข่อยเฮ็ดเค้กบ่ทันละแล้วว่าซั่นพอแต่วางสายสัจจีเองก็เริ่มได้บัดพี่น้องทาหน้าแต่งปากอ่อยหมอทันทีแล้วก็ถือเค้ก Happy Birthday หมอวันพร้อมกับกล่องของขวัญให้ซั่นเด้ค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ยื้อเวลาไว้ให้หมอลี่เด้ตามที่เว้ากันนั่นละแล้วก็ให้หมอวันนี่ละเอามือมาจับดากเจ้าของเรียบร้อยพี่น้อง ภาพก็ตัดมาที่ของขวัญลูกสาวหมอลี่กับหมอวันนั่นละก็เข้ามาพอดีโอ้ยจาดแม่ก็ตกใจตื่นไข่แตกกำลังเฮ็ดเค้กค่ะหมอลี่ก็ฟ้าวด่าลูกทันทีลูกเองก็จักสิเฮ็ดจั่งใดโอ้ยแม่ก็ด่าดูคักป้าวันก็เลยฟ้าวมาเว้าซอยค่ะเฮ็ดให้ของขวัญน่ะรอดโตไป หมอลี่เฮ็ดเค้กไปเฮ็ดเค้กมาพี่น้องโอ้ยตายสิบ่ส่วงบ่เซาบ่แล้วจักเทื่อหมอลี่ก็เลยโทรหาเอมกับไทม์น้องเจ้าของค่ะพี่น้องแล้วบอกว่าให้ซื้อเค้กมาให้แหน่เฮ็ดบ่ทันแล้ว แล้วโตเอมเอ้ยก็เลยซื้อเค้กมาให้คือเก่านั่นละหลายปีหลายชาติเราก็บ่เคยเฮ็ดเค้กแล้วจักเทื่อว่าซั่นพอแต่ทั้งสองขับรถมาว่าสิมาหาหมอลี่อยู่เรือนนั่นล่ะก็เว้าพื้นหมอลี่เด้ทีนี่ว่าแต่กี้เราเป็นโรคซึมเศร้าตั้งแต่เราท้องมานี่เราเป็นโรคซึมเศร้าพอเราเซามาแล้วนี่ โดนเติบก็บ่เป็นอีกเทื่อแล้วรู้ว่าลูกเราเป็นลมชักน้องของขวัญนั่นล่ะเราก็เริ่มเป็นโรคซึมเศร้าหลายขึ้นต่อหลายขึ้นตัวผัวเองก็เลยบอกว่าบ่ต้องเฮ็ดงานซะมาเบิ่งลูกซะว่าซั่นเราก็เลยบ่ได้เฮ็ดการบ่ได้เฮ็ดงานมาเลยบ่สมแต่เรียนหมอมาว่าซั่น หมอวันเองก็เอิ้นแต่ป้านวลนั่นล่ะพี่น้องมาซอยเบิ่งแยงลูกกับเมีย พอทุกคนมาฮอดก็ท่าหมอวันโด นโดนป๊าด2 ทุ่มแล้วหมอวันบ่ทันเลิกงานอยู่ ตัวเอมเองก็เลยสูนขี้คร้านท่าก็เลยว่าโอ๊ยข้อยเมือดอกข้อยบ่ท่าแล้วว่าซั่นพอแต่ย่างออกมาก็มาตำกันกับหมอวันพอดีค่ะ หมอวันนี่ก็เลยเอาแขนโอบเอวไว้ซั่นเด้เอ้ยช็อตกันตาปริมๆซั่นเด้ซึ่งตอนนั้นไทม์เองก็ฟ้าวแล่นมาขัดจังหวะพอดีพากันกลับเมือเฮือน เหตุการณ์ปกติหมอลำลำต่อค่ะพี่น้อง พอหมอวันเข้ามาในงานปาร์ตี้ก็เริ่มกินข้าวกับลูกกับเมียเป่าเค้กกันอย่างมีความสุขอบอุ่นคักพี่น้อง พอแต่ยามมื้อเช้าหมอวันนี่ก็ไปเฮ็ดงานเด้โตหมอลี่นี่ก็มาส่งพี่น้องก็เลยว่าเอ้ากล่องของขวัญอีหยังในรถ หมอวันก็เลยบอกว่าอ๋อมื้อวานนี่ซัจจีเลาให้เค้กพร้อมกับให้ของขวัญนี่ล่ะ บัดนี้เลาก็คิดเดะหมอลี่เลาก็บอกว่าเอ้าตอนข้อยโทรไปอะซัจจีเลาบอกว่าเลาลืมวันเกิดหมอวันเดะเลาคือเตรียมของขวัญทันวะ จั่งใดจั่งใดเลาก็บ่ได้คิดต่อพี่น้องเลาก็เลยบ่สนใจค่ะ ก็เลยพาลูกไปเรียนว่ายน้ำในตอนนั้นน่ะของขวัญก็เลยบอกว่าเรียนว่ายน้ำแล้วแล้วขอเล่นน้ำต่อจักหน่อยแหน่ค่ะแม่ว่าซั้นโตคุณแม่เองก็บอกเออเล่นโลดลูก บ่พอคาวค่ะลี่เองหลับไปค่ะพี่น้องคะในตอนนั้นของขวัญเองก็มีอาการลมชักสิจมน้ำจนมีคนซอยไว้ได้ค่ะพี่น้องพอลี่ตื่นขึ้นมาก็เห็นว่าโอ้ยลูกจมน้ำฟ้าวแล่นพาไปโรงพยาบาล หมอวันได้ยินข่าวก็พากันไปกับเลขาสจีนั่นล่ะพี่น้องพร้อมกับเอมออนก็มาพร้อมหน้าพร้อมตาลี่เองก็ฟ้าวแล่นกอดผัวทันทีโอ้ยตายแล้วตอนนั้นเอมกับสจีเองก็เริ่มเหลียวเบิ่งหน้าตากันพี่น้อง มันมีพลังงานอีหยังบางอย่างนี่ล่ะจั๊วจ๊ะจั๊วจ๊ะใส่กันป้าวันเองก็เลยเอิ้นมาขัดค่ะ ก็เลยว่าหมอวันมานี่กันนะมันสิเว้าหยังให้ฟัง เดือนที่แล้วน่ะนะของขวัญตกบันได เข้าห้อง ICU เดือนนี้น่ะจมน้ำเกือบตายบ่ไหวแล้วเด้นี่เราต้องหาพี่เลี้ยงเข้ามาซอยเบิ่งแยงซึ่งตอนนี้สัจจีเองก็จอบฟังอยู่เด้พี่น้อง พอแต่ยามมื้อแลงหมอวันเองเลาก็ไลฟ์สดในเพจเลานั่นล่ะให้ความรู้ในเพจก่อนสิปิดไลฟ์เลาก็ถามหาคนดูแลเด็กน้อย อยู่ในเพจนั่นล่ะพี่น้อง แล้วมื้อต่อมามันก็มีคนมาสัมภาษณ์งานหลายหลายค่ะ ทุกคนก็มาสัมภาษณ์งานต่อหน้าต่อตากันบักหลายคน จนมาฮอดผู้หนึ่งค่ะ สาวผู้งามผู้นี้ป๊าดติโทงามคักสวัสดีคำพร มาจากกูดแคร์เซ็นเตอร์ชื่อเล่นชื่อฟ้าว่าซั่นมาสัมภาษณ์งานคือกันเป็นพี่เลี้ยงเด็กค่ะ เริ่มต้นนี่หมอลี่ก็สนใจเด้ โตน้องของขวัญนี่ก็เป็นตาติดอกติดใจสาวฟ้านี่คักพี่น้องเอ้ยเล่นนำแล้วถูกใจเลาแรงว่าซั่นตอนนั้นลี่เองก็สิตัดสินใจค่ะว่าสิเอาผู้นี้ล่ะ แต่ป้านวลก็เว้าขึ้นว่าข้อยตัดสินใจแล้วว่า เนี่ยข้อยได้จากผู้อื่นแล้วข้อยตกลงว่าสิเอาเขา มันก็เฮ็ดให้หมอลี่ก็เลยว่าเออบ่เป็นหยังดอกฟ้าไปแล้วก็บ่เป็นหยังดอกเนาะว่าซั่นก็เลยเอาตามนั้นล่ะค่ะพอแต่สาวฟ้ากลับเมือไปเนี่ยลี่เองก็มาว่าให้ป้าทันทีว่าเอ้าป้าตัดสินใจรับคนเป็นหยังคือบ่บอกข้อยว่าซั่นโตป้าก็เลยบอกว่ามันบ่แม่นจั่งซั้นดอก เพราะว่าหยังติป้าน่ะอยากเตือนไว้ ว่าอีนางนี่มันผู้งามแรงย้านมันมาแย่งผัวซั้นเด้ แต่พอฟ้าย่างกลับไปค่ะ ก็สวนทางกับหมอวันที่กลับมาเฮือนพอดีค่ะ ทั้งสองน่ะเอามือต่อยกันถืกกันหน่อยๆ แววตาเปร่งๆ แวบๆ ใส่กันซั้นเด้พี่น้อง เป็นจั่งใดแน่เรื่องราวสำหรับพี่เลี้ยงคนใหม่ บ่ทันเข้าฮอดเฮือนแล้วก็แสบร้าย บทสรุปตอนนี้ก็คือหมอวันนี่ได้ล้ำผู้หญิงผู้หนึ่งก็คือผู้ซอยหมอนั่นละ คือสัจจี แล้วตอนหน้านี่หมอวันสิล้ำกับไผ ติดตามกันในตอนหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า